สวัสดีครับ เทศบาลตำบลปากน้ำฉวาง อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นศูนย์กำจัดขยะคลัสเตอร์ 5 ซึ่งรับผิดชอบ 5 อำเภอ และดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะ ณ โรงเรียนวัดควนสูง เมื่อปีงบประมาณ 2562 เพื่อสร้างจิตสำนึกให้เด็กๆ ได้มีการคัดแยกขยะได้ถูกวิธี ปัจจุบันเทศบาลตำบลปากน้ำฉวาง ได้จัดตั้งเป็นธนาคารขยะซึ่งรับซื้อขยะตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายภาครัฐ เทศบาลตำบลปากน้ำฉวางดำเนินการเปิดธนาคารขยะของเทศบาลตำบลปากน้ำฉวาง เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2567 ในปัจจุบันดำเนินการฝากขายไปแล้วจำนวน 3 ครั้ง มีสมาชิกทั้งหมด 94 ราย โดยรับสมัครสมาชิกธนาคารขยะในพื้นที่ สมาชิกจะต้องนำขยะมาฝากขายทุกเดือนติดต่อกัน 6 เดือน และมีเงินฝากในบัญชีขั้นต่ำ 100 บาท และสมทบกองทุนสภาองค์กรชุมชนอีก 1 บาท จึงสามารถถอดถอนได้ส่วนที่เหลือได้ และจะได้รับเงินสงเคราะห์ฌาปนกิจ หากมีผู้เสียชีวิตในครอบครัว โดยเปิดรับฝากทุกวันศุกร์แรกของทุกๆ เดือน ช่วยกันวันนี้เถอะครับ เพื่อให้บ้านเมืองและชุมชนท้องถิ่นเราน่าอยู่ ปราศจากมลพิษ การคัดแยกขยะต้นทางนั้น สร้างให้สุขภาพของคนในท้องถิ่นมีความปลอดภัยในวันข้างหน้า
และเพื่อนสมาชิกประชาชนในเขตพื้นที่ของปากน้ำตำบลฉวางนะคะ เรามาคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง เริ่มจากครัวเรือนของเราค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ศุกร์สัปดาห์แรกของเดือนค่ะ เราจะมีการรับซื้อขยะที่ธนาคารขยะเทศบาลปากน้ำฉวาง เชิญชวนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
มาธนาคารขยะค่ะ
วันนี้มาคัดแยกขยะค่ะ ได้ตั้ง 9 บาท
พี่ส้มแป้นได้ 16 บาทค่ะ